รับบทตำบลกระสุนตกอีกครั้งแล้วสำหรับนางเอกสาวใหม่ดาวิกาคราวนี้ เจอดราม่าทอดทิ้งคุณพ่อไม่ส่งเสียเลี้ยงดูทดแทนบุญคุณล่าสุด เพราะข้อกล่าวหาที่สุดจะทนจริงๆทำให้พี่กล้าวน้ำพราวผู้จัดการส่วนตัวของใหม่ออกโรงชี้แจง และโจกเจ้ากรมข่าวลือคืนแบบระยาวว่า กล้าวอยู่กับน้องมาปีนี้น่าจะเกือบ 16-17 ปีแล้ว ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันกับครอบครัวน้อง ก็เห็นแค่แม่หมวยอคุณแม่ของน้องใหม่ และน้าแป๊วน้องสาวของแม่หมวยที่เป็นคุณน้าของน้องใหม่ ตอนน้องอายุ 15 น้องยังต้องไปเรียนอยู่ก็เห็นแต่คุณแม่เป็นคนไปรับไปส่งน้องที่โรงเรียนเคยนึกสงสัยอยู่เหมือนกันว่าคุณพ่อน้องไปไหน เลยถามกับน้องและแม่ ก็ได้ความว่าคุณพ่อได้ทิ้งพวกเขาไปมีครอบครัวใหม่ ตั้งแต่ตอนน้องใหม่อายุ 10 ขวบตั้งแต่นั้นมาคุณแม่ก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาโดยตลอด จนพอน้องเริ่มมีชื่อเสียงถึงได้พบกับคุณพ่อน้องๆ ก็ส่งเสียคุณพ่อพร้อมกับซื้อบ้านซื้อรถรวมถึงพาคุณพ่อกลับไปที่ประเทศเบลเยียม เพื่อไปรักษาตัวอยู่หลายยอครั้ง ยังไม่รวมกับเงินเดือนที่ส่งให้อีกทุกเดือน แปลกใจที่มีข่าวจากสำนักข่าวหนึ่งบอกว่าน้องไม่เลี้ยงดูคุณพ่อมีคนแคปส่งมาให้ดูก็รู้สึกประหลาดใจมากๆ น่าเห็นใจน้องมากๆค่ะ สิ่งที่กล้าวไม่ชอบใจก็คือการเห็นน้องใหม่ร้องให้มันเหมือนลูกเราโดนรังแกเพราะเรารักเขาเหมือนลูกหากจิตใจของคุณยังมีความเป็นคนมากพออย่าทำอย่างนี้กับคนที่คุณเรียกว่าลูกเลยค่ะมันน่าอาย